ครับมาถึงขั้นตอนเอากบออกแล้วนะครับ ตอนเช้านะครับ มันไข่หมดแล้ว ประมาณ8 โมงกว่า 9 โมงครับ
มันจะออก เอาไปเทก่อนไหมเนี่ย
กำลังจับกบออกนะครับ
เสียงมันก็เปลี่ยน
เนี่ย นั่น นั่นแหละ
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยเรียกด้วย
ได้อีกบัน
คุณ
นี่
นู่นตัวดำๆเล็ก
ดูคุณไปคุณแล้ว
ๆกบเล็ก
นี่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 
มันเป็นกบเล็ก
นั่นนั่น
ตายผ่าน
อย่าไปเตะมัน โอม เดี๋ยว
นี่บ่
นั่นละ เบิ่งข้างมันเดียว เออ เบิดไปบ่
เนื้อโดนใคร
เอา
เดี๋ยวมาพี่ก่อน
เบนฟิลิปมิม
ลองเบิ่งตัวนี้กันนะ ตัวเหลืองๆเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละเดี๋ยวตัวเดียวน่ะ
บ่แม่น
เฮ้ยแมนเฮ้ย
เด้ บ่เห็นดำเลย
ได้ออกเบิ่งหม่องข้างมันยุ่นมันนะ
เนี่ย เนี่ย
แมนใส่ยกขึ้นเบิ่ง
บอแมน
เดี๋ยวเห็นบ่นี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 ่
ได้
ข้างยุ่นยุ่นเนี่ย
มันบ่เห็นดำเลย
เฮ้ยดู จับโอ้กบเอาจับจับ
ยอม
ถือไว้ ไปถือ
เรามาเทียบกันเบิ่ง
เอาถือไว้ล่างขี้ดินนะ
จับขามัน เออแหละจับตรงนั้นแหละ
ผมจับมันไว้ไม่ต้องหรอก
แต่เอาตัวหันอยู่ไหน
เออ
นั่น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 เอาจากมาเบิ่งไหม สงสัยอยู่วะ นี่นะ
กบเกย์
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงก็คักกันนะ แมน
เนี่ย
แม่นก็เอาไป
เดี๋ยว
บอแมน
จับไปก่อน แมน ว่าแล้ว
Okay.
โอมเปิดออก เห็นบ่ นี่เห็นว่าดำๆนี่ นี่แหละตัวผู้
เอา
ใส่
มันก็ขึ้นมาได้วะมันทำไมแรงเยอะจัง
เออ เอาตัวผู้ไปปล่อยก่อนครับ
นี่เด้
ใส่จับเบิ้งที่ล่ะ
มันหลายเกินไปแล้วเด้หนึ่งตัวเนี้ยมันมีหน่อยแท้ นัก
ห่วย
ครับตัวแม่นะครับ
เอา
โอ้พี่ต่อหนูดูคลิปได้
7 2 3
กี่ตัวแล้วเนี่ย500 แรงม้าพี่ต่อ
4
14 15 16
5ไม่ต้องออกมา
เออ28 อู้
6 7
พี่ต่อช่องที่พี่ต่อชอบดู
ฮะ 28แล้ว
9
น่ะ29
โอ้ย
29 3
ตอนนี้กำลัง ช้อนไข่มาล้างนะครับ ช้อนเอาเฉพาะไข่ก่อนนะครับ หนูไปเอาหมองมันเป็นกองกองผุนก่อน เดี๋ยวหมูนี่มันก็มากองกันเอง นั่นแหละ เอาคุตั้งไว้ก็เลยนะ
เข้าไป
ค่อยๆส่วน นั่นแหละ แล้วก็เทลงคุเลย
ได้ปืนแล้วกู
อันนี้ถือไว้ให้ก็ได้คุนี่ถือเอง
ก็พกมันเป็นปืนพก
นั่นแหละค่อยๆขึ้นมาสั่นนะ เนี่ย คอยตีน้ำขึ้น นั่นแหละแล้วก็ตักเอานะ
เอาไปเอารถดิ
นี่ครับขั้นตอนการล้างไข่นะครับ แต่มันแตกก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวให้มันนิ่งๆก่อน เดี๋ยวมันมากองกันเองเอาหมูเป็นกองเป็นกองกันสีก่อนเนี่ย
มองไม่
นะเอ้ยค่อยๆ นี่เดี๋ยวมันหน้าหมุนมันจะกองกันเองเดี๋ยวหมูที่มันเป็นกองกองก่อน
ไอ้เหี้ยคน สัตว์
ไม่มีกระสุน ตก
ไม่มีของ
ไม่มีปืน
มึงส่งให้หมดเลยไม่มีปืน นี่ของถนัดแต่กูไม่ถนัด
ข้างขวาไหมล่ะ
กูไม่ถนัด มันมีปืนยาวกับปืนสั้นไอ้เหี้ยไม่หนัก
เอาตั้งเป็นกองๆก่อน
นี่ไงปืนยาว
ไม่ต้องการหรอก
ค่อยๆตีน้ำขึ้นอ่ะ
เอาอะไรก็ได้ขอให้เป็นระยะไกล โอ้ย เรียกอะไรเนี่ย วางไม่มี
กองยังไง
ลงบ้านเลย
ค่อยๆตีน้ำ
มันก็โดนยิงได้ มันก็ตีเลย
หันนะมันขึ้นแล้ว
มันจะหมดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนี้ ทำไม
พอเราช้อนไข่หมดแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ลงนะครับ ล้างบ่อ แล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็เอาไข่หว่านลง มันจะเพิ่มอัตราการฟักเกือบ 100% นะครับ ประมาณ
Okay.
80-90%
อืม
ใกล้หมดแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเราหว่านไข่อีกทีนึงนะครับ
อืม
นี่ครับขั้นตอนล้างไข่ ผมจะคีบเอาเมือกขาวๆนี่นะครับหรือว่าลกกบนี่ออกมานะครับ คีบเอาลกกบ แล้วก็ทิ้ง ทิ้งนะครับ ทำจนกว่ามันจะหมดนะครับขาวๆครับ ที่เมือกขาวๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ขั้นตอนการหว่านไข่นะครับ เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะหว่านลงให้มันทั่วบ่อนะครับ หว่านไปเรื่อยๆทั่วๆ ให้มันกระจายครับ กระจายทั่วๆบ่อ ไปเรื่อยๆ ดูไข่มันจะไม่จับตัวกันนะครับ มันจะกระจาย มันไม่อยู่เป็นก้อน นี่คืออัตราการฟักตัวจะ 100% เลยนะครับ แบบนี้ ถ้ามันอยู่ไข่แบบแยกอยู่อย่างนี้
ถ้าไข่ตายมันจะเป็นยังไง
มันก็จะไม่ฟักไง เหยียบน้ำค่อยๆ มันจะได้ติงค่อยๆ ไปเรื่อยๆ ดูตัว หันหลังกลับมา ไอ้โอมอย่าไปตีพะยาง น้ำมันกระเพื่อม เดี๋ยวมันจะไปอยู่เป็นก้อน หนูยางมาออดมองออกหนูนี่ยางมาเบาๆ ค่อยๆย่องมามองออกหนูนี่ แล้วก็มาสาบ มายายอยู่พี่ ออกนี้บ้างไง นั่นแหละ ยางมาอยู่แล้วเรามองออกนะ แล้วก็โยนเลยบัด พี่ข้างพี่บางๆนี่ เนี่ย มันไม่ติดปะยางมันลงนี่นะ ล้างมาอีก เย่ แถวนี้ พี่สาดนะพี่
เอาน้ำ
เอาน้ำล้างน้ำ ล้างทั่วๆคู่อ่ะ เขย่าน้ำ วนๆกวนน่ะน้ำขอบคู่นะ เอาน้ำขึ้นมาตีใส่แหม
ทำเงี้ยพี่ต่อ หมุนให้มันน้ำมันหล่น
หมุนน้ำขึ้นมาหาน่ะ สาดเด้อพี่
เอาขึ้นมา
ออกมาบัด
ต้องลองนะเอ้ย
เสร็จเรียบร้อยนะครับ หว่านไข่
มันขึ้น